สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ ครัวคุณอรพรรณนะคะ จะพาเพื่อนๆไปทำน้ำพริกมะเขือหมูสามชั้นกันเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วนะคะ เราไปรู้จักกับวัตถุดิบในการทำน้ำพริกมะเขือหมูสามชั้นกันเลยจ้าสำหรับน้ำพริกมะเขือนะคะ เราก็จะมีมะเขือเปราะ 5-6 ลูกนะคะ กระเทียม 10 กลีบค่ะ หอมแดง 15 หัวค่ะ พริกหยวกประมาณ 5-6 เม็ดนะคะเพื่อนๆ พริกแดงประมาณ 15 เม็ดค่ะ ชอบเผ็ดมากก็เพิ่มได้นะคะ หมูสามชั้นนี่นำไปต้มให้สุกแล้วใส่ตามชอบได้เลยค่ะ แต่ของอ้อมประมาณ 1 ขีดค่ะ น้ำปลาที่ปรุงรสนะคะ เราไม่ใช้เราใช้เป็นน้ำปลาร้าปรุงมาแล้วค่ะ แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะคะว่าชอบปลาร้ายี่ห้อไหน แล้วหลังจากนั้นเราก็ใส่เกลือเพียงเล็กน้อยค่ะ และก็ผงชูรสยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะไปทำกันเลยนะคะสำหรับน้ำพริกมะเขือหมูสามชั้นกันค่ะ ขั้นแรกนะคะ อ้อมก็จะนำพริกแดงพริกหยวก กระเทียม หอมแดงนะคะ ที่หั่นเตรียมพร้อมไว้แล้วนะคะ ลงไปในกระทะค่ะ แล้วก็ผัดนะคะ คนไปเรื่อยๆค่ะ แต่ว่าอย่าคนมากนะคะ ในการตั้งไฟนี้ขอให้เพื่อนๆนั่ง ตั้งไฟค่ะ เป็นไฟกลางนะคะ ไม่ร้อนมาก ถ้าไม่อย่างนั้นอาจจะทำให้ผักของเรานะคะ ที่เราลงไปคั่วเนี่ยอาจจะไหม้เร็วขึ้นได้ค่ะ แต่ปกติถ้าทำน้ำพริกนะคะ ถ้าอยากให้หอมนะคะ เรานำไปย่างนะคะ จะหอมมากเลยค่ะเพื่อนๆ เนื่องจากว่าอ้อมไม่มีเวลานะคะ เราเลยลดขั้นตอนค่ะ โดยการนำมาคั่วแทนนะคะเพื่อนๆ จะสังเกตได้ไงว่ามันโอเคแล้ว เพื่อนๆก็ผัดจนเหลืองๆอะค่ะ ขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ จะเป็นขั้นตอนในการผสมแล้วนะคะ เราก็นำพริกนะคะ ที่เราคั่วใส่กระทะนะคะ หอมกระเทียมหรือพริกหยวกนะคะ ใส่ลงไปในครกเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ พอใส่เสร็จแล้วนะคะ เราก็เริ่มตำค่ะ ส่วนผสมทั้งหมดค่ะ ตำตำตำไปเรื่อยๆนะคะ จนเราคิดว่าพริกเนี่ยโอเคแล้ว หลังจากนั้นนะคะ อ้อมก็จะเริ่มใส่ผงชูรสค่ะ 1 ช้อนค่ะ แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ อ้อมจะใส่แค่ช้อนเดียวช้อนเล็กๆนะคะ แล้วก็ตำไปเรื่อยๆค่ะ พอตำเสร็จแล้วนะคะ เราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะเพื่อนๆ ตามภาพเลยนะคะในวิดีโอ ค่อยๆตำไปค่ะ เห็นไหมคะ ยิ่งตำร้อนๆยิ่งตำง่ายๆเลยค่ะเพื่อนๆ ตำไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนพริกกับกระเทียมเข้ากันแล้วก็หอมค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใส่เกลือค่ะเพื่อนๆ ใส่เกลือพอเล็กน้อยนะคะ ให้รสชาติกลมกล่อมค่ะ ร่อยยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าเพื่อนๆสังเกตได้จากการทำน้ำพริกนะคะ หลังจากนั้นค่ะ อ้อมก็เอาหมูสับนะคะ หรือหมูสามชั้นก็ได้นะคะเพื่อนๆ ใส่เข้าไปได้เลยค่ะ ตามเพื่อนๆชอบเลยค่ะ แต่บ้านอ้อมชอบกินหมูสามชั้นค่ะ หลังจากนั้นก็นำมะเขือนะคะนำลงไปที่เราต้มสุกแล้วนะคะตำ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 ไปเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆ จนคลุกเคล้าเข้ากันนะคะ จนเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ อย่างในภาพวิดีโอเลยค่ะ หลังจากนั้นพอได้เข้าที่แล้วนะคะ เราก็คลุกคลุกคลุกไปเรื่อยๆ เราก็นำน้ำปลาร้าปรุงรสแล้วนะคะสำหรับอ้อมนี่คืออ้อมใช้ของพี่ไม้นะคะ เพื่อนๆจะใช้ยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะ แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลย แต่ถ้าไม่มีไม้นะคะ ก็เอาน้ำปลาร้าของเพื่อนๆนี่ค่ะ ต้มสุกนะคะ แล้วก็นำมาใส่ได้เหมือนกันค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าเราได้ใส่ผงชูรสไปแล้วก็มีการปรุงอยู่แล้วนะคะเพื่อนๆ แล้วเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ จะชอบเป็นเนื้อหยาบๆหน่อยไม่ค่อยเละมาก เนื่องจากเวลากินเข้าไปแล้วนะคะ มันจะกรุบๆอะค่ะเพื่อนๆ จะอร่อยมากเวลากินกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ ฟินเวอร์มากค่ะเพื่อนๆ นี่คือน้ำพริกของเราค่ะ น้ำพริกมะเขือหมูสามชั้นจ้า อ้อมขอฝากช่องของอ้อมด้วยนะคะ Oraphan.Channel นะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดติดตามด้วยนะคะเพื่อนๆ